Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ ว่าตอนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ มีอะไรที่อยากจะบอก อยากจะพูดกับคุณบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้ก๊อฟนิดนึงนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เอ่อ ระบบ YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะคะ สำหรับช่องของก๊อฟเนี่ยนะคะ มีการถูกปิดความคิดเห็น ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ในบางคลิป นะคะ ซึ่ง เขาแจ้งสาเหตุมานะคะว่า มีการละเมิดนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบ ละเมิดกฎของเขาอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเนื้อหาหรืออะไรก็ตาม ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ สาเหตุที่แท้จริงกำลังให้ทาง YouTube เขาแก้ไขให้อยู่นะคะ บาง บางท่านถ้าเข้าไปดูแล้วคลิปนั้นๆถูกปิดคอมเมนต์ไว้ อันนั้น ให้ทราบไว้นะคะว่าก็ไม่ได้ปิดนะ จริงๆก็เปิดทุกคอมเมนต์ เอ่อ ก็เปิดทุกคลิปนะคะ แต่ว่าด้วยระบบเขาปิดกั้นนะคะ แล้วบางคลิปก็โดน โดนปิดจำกัดช่วงอายุที่จะให้เข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแจ้งทุกๆท่านไว้ก่อนนะคะ เผื่อเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมก๊อฟต้องปิด เพราะบางคนก๊อฟเข้าใจว่าอยากที่จะน้อมรับคำทำนายหรืออยากที่จะระบายอะไรลงไปในคอมเมนต์ในการแสดงความคิดเห็นคือก๊อฟยินดี แต่เพียงแค่ว่าด้วยระบบอะนะคะ บางคลิปก๊อฟแบบมีคอมเมนต์เป็นร้อยสองร้อยคอมเมนต์แล้ว แต่อยู่ดีๆระบบ YouTube ปิดกั้นก๊อฟโดยอัตโนมัติ โดยที่ก๊อฟเข้าไปตั้งค่าทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งให้ทุกคนเข้าใจไว้นะที่นี้ก่อนละกันนะคะ ว่าก๊อฟไม่ได้ตั้งค่าปิดไว้นะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมถึงไม่เปิดนะคะ เพราะว่ามันปิดที่ระบบของมันเองนะคะ อ่ะ มาดูกันนะ ว่า ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มาดูกัน มีอะไรที่อยากจะสื่อสาร อยากจะพูด อยากจะบอกบ้างนะคะ ไพ่เดทมาใบแรกเลยนะคะ พลังงานไพ่ คนที่เข้ามาดูบางคนเลิกกันแล้ว สิบดาบ นะคะ บางคนเลิกลากัน หย่าร้างกัน จบกัน ยุติความสัมพันธ์กันนะคะ บางคนเคยเป็นครอบครัวกันก็ได้นะคะ เป็นคนรักนะคะ ที่เคย มีความจริงจังจริงใจมั่นคงต่อกันมาก่อน แต่สถานการณ์ดูเหมือนว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงนะคะ Lover มีไพ่สามคน หรือมีสถานการณ์อื่นๆ มี High Priestess มาด้วย นะคะ มีในเรื่องของความไม่ชัดเจน มีเรื่องของการไม่มีสถานะนะคะ การมีในเรื่องของ อ่า การเป็นคนในความลับก็ได้นะคะ ไพ่สองเหรียญ Hierophant สองถ้วย นะคะ ไพ่ The Moon หกถ้วยใต้สำรับ เป็นพลังงานไพ่ของคนเก่าๆนะคะ เอ่อ สถานการณ์วันนี้ เรื่องราววันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของคนที่คุณกับเขายุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือกำลังอยู่ในจุดที่มีปัญหากันนะ เพราะไพ่เขาเปิดมาเป็นไพ่ของการเลิกลากันเลยอะค่ะ หรือการที่คุณทั้งคู่ อ่า อาจจะยังอยู่ในสถานะของการเป็นคนรักกันแต่ลด ลดสถานะความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนแล้วก็มีนะคะ มีไพ่คนเก่าๆเกิดขึ้นนะคะ หกถ้วย คนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่าภรรยาเก่า คนที่เป็นอดีตของกันและกันไป แล้วก็มีในเรื่องของคนในความลับ ความรักที่ไม่มีสถานะ หรือความรักที่เป็นรักเชิงซ้อนก็ได้เช่นกันนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อ คนแรกหรือบุคคลที่ไปซ้อนอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ดูได้ ลองดูสถานการณ์ดูแล้วกันนะคะ ว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกเกี่ยวกับคุณ เดี๋ยวก๊อฟจะอธิบายให้ฟังนะคะ หน้าไพ่เนี่ยมีทั้งไพ่ ไฮโลแฟนต์มานะคะ แล้วก็มีไพ่ Justice มาขยายกัน แน่นอนว่า คนคนนั้นที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะคะ เขากำลังรู้สึกสำนึกผิด เขากำลังรู้สึกว่าเหตุการณ์ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ ที่เขาเคยทำผิดต่อคุณน่ะ ตอนนี้เหมือนคนคนนี้สำนึกได้แล้ว ตื่นรู้แล้ว คิดได้แล้ว แต่เพียงแค่ยังแก้ไขจัดการปัญหาเหล่านั้นยังไม่ได้นะคะ ปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือที่สามนะคะ การติดคอมมิตเมนต์ แม้แต่กระทั่งในเรื่องของครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง มีอิทธิพลมีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ และบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เริ่มต้นกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว เป็นคนรักกันแล้ว แต่เขายังไม่ได้เคลียร์ปัญหาพันธะภาระที่ติดค้างคาราคาซังอยู่ หรือมีคนเก่าๆกลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้นะคะ ในขณะที่บางพลังงานคุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว เป็นคนรักกันแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงกันแล้ว แต่อยู่ดีๆคนคนนี้ไปแอบมีบุคคลในความลับเกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน ปัญหาเหล่านี้มีอิทธิพลมีตัวแปรหมด ความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรม การเลี้ยงดู การอบรมปลูกฝังสั่งสอน ความคิดทัศนคตินะคะ มีผลหมด แต่หลักหลักๆเลยเท่าที่ก๊อฟดูเนี่ย คนคนนี้กำลังรู้สึกคิดได้ ตัวเขาสิบดาบ เดท จัสติก สำนึกผิดค่ะ คือการสำนึกผิดคือการได้รู้แล้วว่าผลจากการกระทำที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ ที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ ที่เขาเทคุณไป หรือเขาแอบไปนอกใจคุณ หรือแอบไปทำอะไรก็ตามที่เป็นปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ที่เขายังไม่แก้ไขสถานการณ์ได้ สิ่งเหล่านั้นแหละ มันมาทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งเขาทำร้ายจิตใจคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งเขา รู้สึกได้ว่า เขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงเท่าไหร่ คนคนนี้กลับยิ่งรักคุณมากเพิ่มขึ้นเท่านั้น กลับยิ่งคิดถึงคุณ กลับยิ่งมีความรู้สึกแบบ จะทำยังไงอ่ะ เหมือนเขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาสามารถกลับมาคุยกันได้ กลับมาเคลียร์กันได้ กลับหันหน้ามาคุยกัน ปรึกษาหารือกัน หรือจะทำยังไงถึงจะแก้ไขสถานการณ์ที่มีตัวแปรมีอิทธิพลเหล่านั้นน่ะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์คุณ เพราะบางคนอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สถานการณ์เหมือนเขาก้าวเดินทางผิดไปแล้ว หรือปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นที่เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์คุณเข้ามาแทรกแซง แล้วทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาจากที่รักกันมากๆ กลายเป็นตอนนี้เจ็บปวดกันเหลือเกิน โดยเฉพาะตัวเขา ตอนนี้คนคนนี้นะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากเลย เหมือนคนที่ผูกมัด ผูกปมปัญหาให้กับตัวเองเห็นไหมคะ ถูกมัดไว้เนี่ย แต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขจัดการปัญหาเหล่านั้นได้ แล้วยิ่งทำให้คนคนนี้เครียด คิดมาก นะคะ วิตกกังวล นะคะ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ จะทำยังไงถึงจะสามารถที่จะแบบ กลับมาทำให้ สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เวลาเนี้ยนะ ก็รู้สึกได้ว่าเขาคนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ทุกข์หนัก ทุกข์ระทมเลยแหละ เสียใจ คิดมาก นะคะ ปวดใจ แล้วก็กำลังอยู่ในจุดที่หาทางออกไม่เจอ จะทำยังไงแต่สำนึกผิดแล้ว นะคะ ถามว่าสำนึกไหม บอกได้เลยสำนึกมากนะคะ Hierophant ขยายกับ Justice คือการสำนึกผิด คือการ ยอมรับผิด ในทุกๆการกระทำที่เขาได้ทำกับคุณไว้ แล้วตอนนี้สองถ้วยขยายสิบถ้วย เขาอยากกลับมาในชีวิตคุณแล้วค่ะ อยากกลับมามีความสุข อยากกลับมาเป็นคู่ชีวิต อยากกลับมาเป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นครอบครัว เพราะเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะ แต่สถานการณ์ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา มันยังคาราคาซังอยู่ ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาที่จะทำยังไง คนคนนี้ถึงจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ แล้วกลับมาดีกับคุณ เขารู้ว่าถ้าเขากลับมาแล้วเขายังไม่พร้อมอ่ะ เขายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ คุณอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขา คุณอาจจะไม่ได้ให้อภัยเขา นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่า สถานการณ์ในอนาคต นะคะ เขาคนนี้ เขาจะทำยังไงต่อกับสถานการณ์นี้คะ ขอดูนิดนึงแล้วกันนะว่าเขาจะ take action ทำยังไงต่อกับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจะแก้ไขปัญหามันยังไง อ่ะ Hierophant มาเหมือนเดิมเลยค่ะ The Sun นะคะ King ถือเหรียญ อ่า สองถ้วยมาเหมือนเดิม เนี่ย สองเหรียญก็ยังมา คือเขาคิดวนไปวนมาแต่คนคนนี้เขายังไงเขาก็จะไม่หายไปจากชีวิตคุณน่ะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับ เขาตัดสินใจไม่ได้อะนะคะ ยังมีความลังเล ยังมีความสับสน แต่เขายังรักคุณมากนะ เอ่อ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ควีนถือดาบ แปดไม้เท้านะคะ The Wheel มีใครบางคนตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย หรือใครกำลังแบบ หรือมีบุตรกันแล้วก็ได้อะใต้สำรับ Justice ก็มาเหมือนเดิมเลยนะคะ Hierophant Justice บ่งบอกถึงว่าคนคนนี้รู้สึกผิดกับคุณมากๆ สำนึก สำนึกอย่างขั้นสุดอะ สำนึกผิดมาก แต่กำลังอยู่ในจุดของการแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ ในสถานการณ์อันใกล้นี้นะคะ ถามว่าเขาจะทำยังไง จะ take action ยังไงต่อ คนคนนี้นะ อันดับแรกเลย เขาจะหาทางออกโดยวิธีการอาจจะบางคนปรึกษา ปรึกษาคนที่เขาสนิท คนที่เขาไว้ใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับรู้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้อง หรือใครก็แล้วแต่ที่เขาจะสามารถไปขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษา เพราะบางคนหาทางออกไม่เจอนะคะ หรือบางคนถึงขั้นไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปสงบสติอารมณ์ ไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หรือการที่ไปอยู่กับตัวเอง การตื่นรู้ การตกตะกอนทางความคิด การหาทางออกด้วยการที่ปล่อยจิตปล่อยใจนะคะ ใช้สติในการหาทางออกแก้ไขปัญหา และบางคนก็คิดว่าเขาจะพยายาม take action โดยการที่แก้ไขตัดสินใจให้เด็ดขาดกับปัญหาเหล่านั้น ควีนถือดาบนะคะ แต่ตอนนี้โอเคล่ะ เหมือนดาบทุกอย่างมันยังถูกปักอยู่เห็นไหมคะ เขากำลังพยายามใช้ความใจเย็นในการคิดในการทบทวนว่าจะทำยังไงถึงจะเจอแสงสว่างเจอทางออกในความสัมพันธ์นี้ แต่ท้ายที่สุด เขาจะสามารถที่จะแก้ไขจัดการให้ความยุติธรรมกับคุณได้ หาทางออกจัดการปัญหาเหล่านั้นได้ คุณเห็นไหมคะ แปดไม้เท้าคือการเดินกลับมา คือการกลับมาหาคุณ คือการกลับมาหันหน้าคุยกันกับคุณ การกลับมาแก้ไขนะคะ เหมือนเขาจะเจอเส้นทางแห่งการแก้ไขปัญหานั้นได้อะค่ะ ด้วยการที่เขาอาจจะนิ่งเงียบไปหายไปโดยการที่ไปตั้งสติ ไปคิด ไปทบทวนนะคะ ไปหาเหตุและผลต่างๆว่าควรจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ ควรจะแก้ไขเป็นไปในทิศทางใด ควรจะต้องใช้วิธีไหน ในการที่จะเขารู้ว่ายังไงคุณก็ให้อภัย แต่เขาต้องไปคิดก่อนว่าในการที่เขาจะกลับมา เขาก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ ปัญหาเหล่านั้นมันต้องไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะไพ่การเริ่มต้นใหม่แน่นอนคนคนนี้นะคะ อยากมาขอโทษคุณ <coughs> อยากมาสารภาพบาปสารภาพผิดกับคุณนะ อยากเริ่มต้น อยากที่จะยังมีเป้าหมายในชีวิตคือคุณ สี่ไม้เท้า <coughs> โทษทีนะคะ คือไพ่ของความมั่นคง เขายังมั่นคงต่อคุณมากๆนะคะ เขายังรักคุณ ความรักของเขานะคะ ดวงใจดวงน้อยๆของเขา ความสุขของเขาอยู่ที่คุณค่ะ ตอนนี้นะ หลายๆคนกำลังอยู่ในจุดที่เขาเริ่มค้นพบทางออก เริ่มหาแสงสว่างเจอแล้ว เริ่มรู้แล้วว่า <coughs> ควรจะต้องทำยังไง บางคนนะคะ เขาอาจจะใช้วิธีการคือพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ ทางคุณหรือทางเขาก็ได้นะ ถ้าคุณลักษณะเป็นครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ ในการที่จะเชื่อมโยงมาถึงคุณ ในการที่จะทำให้คุณโดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวแต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้ากันแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ผู้ใหญ่รับรู้ แต่สำหรับบางคนที่โอเคมันเป็นในเรื่องของความรักเป็นแฟนกันเป็นคนที่เพิ่งเริ่มคบคบกันหรือเป็นคนรักกันที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ก็จะ take action ทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองเนี่ยแหละ คือการพยายาม <coughs> ง้อคุณ พยายามที่จะมาสร้างความสุขให้กับคุณ พยายามที่จะมาให้ความกระจ่างชัดเจนกับคุณ ทำให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาสำนึกผิดแล้วนะ เขาพร้อมที่เขาจะยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาพร้อมแล้วนะที่เขาจะแบบ ให้คุณทำอะไรกับเขาก็ได้อะ คุณจะลงโทษเขายังไงนะคะ ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ หรือจะตำหนิติเตียนต่อว่าเขาต่างๆนานายังไง แต่คนคนนี้ก็รู้สึกว่าเขาต้องยอมรับยอมจำนนนะคะ ยอมจำนนต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะต้องได้รับผลกระทบ การที่เขาอาจจะถูกปฏิเสธจากคุณก็ได้ การที่เขาอาจจะถูกเพิกเฉยเย็นชาจากคุณไม่ได้รับโอกาสจากคุณแล้วก็ได้ แต่คนคนนี้ขอแค่เพียงได้แสดงให้คุณรับรู้ว่าเขาสำนึกผิดด้วยใจจริงด้วยใจอันบริสุทธิ์ที่เขาอยากที่จะขอโทษคุณน่ะ สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เขาจะทำให้คุณรับรู้แล้วทำให้คุณใจอ่อนกับเขาด้วยปริยาย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า แล้วบทสรุป ในเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บทสรุปจะเป็นยังไง จะทำยังไงกันต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อ แล้วบทสรุปเขาจะเอายังไง กับความสัมพันธ์นี้ The World ไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของการ move on เป็นวงกลม Knight ถือไม้เท้านะคะ Queen ถือถ้วย แปดดาบ Hangman แปดไม้เท้านะคะ The Wheel ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ แปดเหรียญ สิบเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hermit คือความสัมพันธ์คุณกับเขานะ มันอาจจะต้องให้เวลาในการที่คนคนนี้หาทางออกให้เจอก่อนนะคะ อย่างที่อธิบายไปบางคนยังหาทางออกไม่เจอเลย บางคนยังวุ่นวายงุ่นง่านนะคะ หัวจิตหัวใจยังไม่รู้ทางออกจะไปทางไหนนะคะ แต่ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณน่ะ เพราะว่ามันมีไพ่สิบเหรียญมา สิบเหรียญ แปดเหรียญ มี The Wheel มาเนาะ มี The World มา คุณกับเขาอาจจะนิ่งเงียบกันไปสักพักใหญ่ๆ อาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งเฉยต่างคนต่างเงียบกันนั่นแหละ Hermit แต่บทสรุปสุดท้ายแล้วคนคนนี้ในการนิ่งเงียบของเขา เขาจะมีการเคลื่อนไหวไปด้วย คือการแก้ไขปัญหาหาทางออก แปดดาบอันนี้คือการที่เขาอาจจะยังหาทางออกไม่เจอ แต่เขาก็คิดที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำยังไงถึงจะได้เจอกับเส้นทางที่จะกลับมาหาคุณได้ แล้วเขาก็จะได้เจอจริงๆ คุณดูนะ แปดดาบคือเขายังไม่มีทางออกเห็นไหม ถูกกั้นไปหมดทุกทิศทุกทาง แปดไม้เท้าคือการที่เขาเจอกับทางออกมาแล้ว เส้นทางเขาเดินกลับมาแล้วเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อ การสื่อสารนะคะ การพูดคุย การ การกลับมาหาคุณ การกลับมาเผชิญหน้ากับคุณ การกลับมาแบบเหมือนกับคนที่ใจดีสู้เสือ ต่อให้เขากลับมาแล้วเขาอาจจะเจอคุณพ่นไฟใส่ต่อว่าต่อขานนะคะ หรืออาจจะเจอคนรอบข้างตำหนิอะไรเขาก็ตามแต่ คนคนนี้พร้อมที่จะกลับมาเผชิญค่ะ The Wheel เนี่ยก็คือเป็นไพ่ของการกลับมาทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยเวลาที่เหมาะสม ไนท์ถือไม้เท้าคือเขาก็จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ เพราะเขายังรักคุณ แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณกับเขานะ ในครั้งนี้นะคะ จากหน้าไพ่วันนี้ คุณและเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดการแก้ไขปัญหาเนี้ย ที่มันเป็นปัญหาที่มันสะสมมาเนิ่นนานบางคนน่ะนะคะ แต่ท้ายที่สุดก๊อฟเชื่อว่าคนคนนี้จะสามารถจัดการได้ด้วยวิธีการแยบยล แต่ว่าใช้เวลา Hermit คือค่อนข้างนาน แต่การนานครั้งนี้มันเป็นความ เป็นความรู้สึกของคนที่ไม่อยากทำอะไรที่รีบร้อนแล้ว เพราะถ้ารีบร้อนไปทุกอย่างมันจะจบลงแบบเดิมก็ได้ เขาไม่อยากใจร้อนแล้ว เขาอยากที่จะเดินค่อยๆเดินไป ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความการมีสติ เพราะเขารู้ว่าคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเขาไกลหรอก แต่ถ้าเขากลับมาแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่พร้อม แน่นอนว่าคุณกับเขาอาจจะจบกันแบบเดิม คือการเลิกลา การหักล้าง การแตกหักกันอีก ทะเลาะกันอีก คนคนนี้จะกลับมาเผชิญกับคุณค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลย สิ่งที่ไพ่เตือนก็คือว่า คุณต้องระวังอารมณ์ ความฉุนเฉียว ความโกรธโมโหโกรธา นะคะ คุณต้องใจเย็นเช่นกัน คุณต้องมีสติเปิดใจรับฟังเขาก่อน เพราะไม่งั้นถ้ากลับมาแล้วขุดคุ้ย กลับมาแล้วรื้อฟื้น กลับมาแล้วพยายามที่จะไปพูดถึงอดีตถึงปัญหาปมปัญหาต่างๆ คุณกับเขาก็อาจจะจบอีหลอบเดิมอีกอะคือท้ายที่สุดแล้วมันจะไม่บังเกิดผลสำเร็จอะไรเกิดขึ้น ถ้าต่างคนต่างยังคงใช้อารมณ์อยู่เหนือความรู้สึก อยู่เหนือเหตุผลนะคะ ความรักของคุณกับเขานะ สิ่งที่ไพ่บอกคือต้องใช้เหตุผล ใช้เวลาให้เวลาซึ่งกันและกันให้มาก Hermit คือคนที่คิดอะไรให้ไตร่ตรองถี่ถ้วนก่อน แล้วคนคนนี้ก็เช่นกัน ก่อนที่เขาจะกลับมาหาคุณน่ะ เขาต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเขาสามารถทำมันได้ สิบเหรียญคือการกลับมาให้คุณมีความ เอ่อ ให้ความมั่นคง ความชัดเจน ความจริงจังกับคุณได้ ที่ไม่ใช่กลับมาแล้วก็ต้องหายไปกันอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่าบางคนอาจจะต้องรอเวลานาน แต่บางคนอาจจะไม่ได้ช้า อาจจะเร็วๆ อาจจะเร็วๆนี้ที่คุณจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน แต่ให้ระวังการกลับมาคุยกันของคุณกับเขาครั้งนี้ อาจจะทะเลาะกันอีก มีปากเสียงกันอีกได้นะคะ เพราะมีใครคนใดคนหนึ่งยังคงรู้สึกขุ่นเคืองใจอยู่ ยังคงรู้สึกไม่ได้ดั่งใจอยู่ ยังคงรู้สึกว่ายังโกรธไม่หาย แล้วตรงนี้ล่ะค่ะ มันก็จะเป็นที่มาของความ ความสัมพันธ์ที่มันยังกลับมาดีดังเดิมไม่ได้สักทีนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนคุณไว้ให้ระมัดระวังเนาะ แต่คนคนนี้วนเวียนกลับมาขอโทษคุณแน่นอนอะ แต่อยู่ที่ว่าเขากลับมาแล้ว คุณกลับมาเคลียร์มาคุยกันแล้ว คุณจะเข้าใจกันไหมหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าคุณเข้าใจกันโอเค ความสัมพันธ์คุณมันก็มีโอกาสที่จะเดินหน้ากันไปต่อได้ แต่ถ้ากลับมาแล้วมีปัญหากัน มันก็อาจจะจบลงเอยแบบเดิมหรือจบแบบเดิม แต่ก็ทิ้งกันไม่ได้อีกอยู่ดีอะค่ะ นะคะ นี่ก็คือเป็นไพ่ที่ ไกด์ไลน์แนะนำแนวทางคุณนะ ใจเย็นมีเหตุผลมีสตินะคะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไร Why เป็นการที่เขาอะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า เพราะอะไร ทำไม ความรักของคุณหรือสถานการณ์ทุกอย่างมันถึงต้องลงเอยแบบเนี้ย คนคนนี้พยายามหาคำตอบให้กับตัวเองเห็นไหมคะ ตัวเขาเองเขาก็อยากรู้นะ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อน ติดมานะคะ ตัวเขาเองเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า เพราะอะไรทำไม นี่ไพ่ soulmate นะ mending การ เอ่อ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เอ่อ การซ่อมแซมอะ เหมือนการซ่อมแซมการแบบ ก็เปรียบเสมือนกับความรักของคุณนะคะ นะคะ Royal Heart ตัวนี้ก็เหมือนกับความ ความซื่อสัตย์ต่อหัวใจ ความ เอ่อ พัก ความรักที่ภักดีอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ที่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้นะคะ ไพ่ Oracle เนี่ย คนคนนี้กำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ ว่าจริงๆแล้วคือตัวเขาอะทำอะไรลงไป เหตุผลคืออะไร เขายังรักคุณไหม แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเกิดจากสาเหตุใด เขากำลังเกิดคำถามและเขากำลังหาคำตอบ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะได้คำตอบ ว่าเขาควรที่ต้องทำตามหัวใจตัวเอง ควรที่จะซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ควรที่จะซื่อสัตย์ต่อคุณ ควรที่จะจงรักภักดีต่อความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อะไรก็ตามในความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่มันมีการจบลงไป พังลงไป สูญเสียไปนะคะ หรือเสียอกเสียใจกันไปนะคะ หัวใจของคุณมันมีความบอบช้ำ เหมือนแก้วที่มันร้าวไปแล้วอะ แต่คนคนนี้จะกลับมาซ่อมแซมทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ถึงมันอาจจะไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แต่เขาก็จะพยายามกลับมาซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่เขาทำให้มันขาดหายไปอะ ที่เขาทำร้ายคุณอะ ทำร้ายจิตใจอะค่ะ จะซ่อมแซมใจคุณ ซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้ให้กลับมาดีดังเดิมให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดิมก็ตามแต่ แต่เขาจะพยายามนะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ไพ่ soulmate ขึ้นมานะ มันเป็นพลังงาน soul connection นะคะ ระหว่างคุณกับเขาที่คุณยังทิ้งกันไม่ได้ ตัดกันไม่ ตัดกันไม่ได้ ยังคงมีความรัก ยังคงอยากดูแลซึ่งกันและกัน ยังคงเรียกร้องโหยหากลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกัน นี่ก็คือเป็นหน้าไพ่นะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณว่า โอเค คนคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแก้ไข เขาจะกลับมา เนี่ย ไพ่ใบนี้คือการซ่อมแซมการแก้ไขนี่แหละ กลับมารักษาความสัมพันธ์นี้ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับคุณ ซื่อสัตย์กับความรักครั้งนี้ นะคะ เขาจะหาคำตอบเจอในไม่ช้านี้ค่ะ นะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ข้อความต่อ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำนะคะ ฉันหวังว่าสักวัน เราจะกลับมารักกัน เนี่ย เห็นไหมคะว่าจริงๆคนคนนี้ เขาว่ารักคุณนะ เขาก็มีความหวังแบบนั้น ฉันแสดงความรักไม่เป็น แต่ฉันรักคุณ ถึงเราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของคนที่จบกันไปแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ ระยะทางไม่ใช่ปัญหาระหว่างคุณและฉัน บางคนอยู่ไกลกันด้วย เจ็บเจียนตายนะคะ หนทางอีกยาวไกล ฉันก็มีความรู้สึก จับมือไปด้วยกันนะ ฉันหาทางออกกับรักครั้งนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขยับนิดนึง คุณทำดีที่สุดแล้ว และมันเป็นแค่ภาพลวงตา นี่ที่เขาอยากให้คุณรู้ บางทีสิ่งที่เขาแสดงออก ที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นก็ได้นะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจมากกว่าคุณก็เป็นไปได้นะเนี่ย เขาก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บเจียนตายเลยเห็นไหมคะ แล้วเขาก็ยังคงมีความหวังนะว่าวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้กลับมารักกันแน่นอน แต่เขากำลังเคลียร์บางสิ่งบางอย่างอยู่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ ก็เท่านั้นเองนะคะ ก็พลังงานประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขแล้วกันนะคะ น้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ สำหรับคนที่ต้องการคำทำนายนี้ ต้องการให้มันเกิดขึ้นนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ